อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง แม่ครัวพารวย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาหลายคนก็สิเคยรู้จัก เพราะว่า เคยคุยกับเซียนนาดูนแล้วเทียหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าตั้งแต่ลูกสาว ป่วยอยู่โรงพยาบาลจนว่าเป็นงาน ว่าแต่แม่ครัวสิโทรมามื้อใดก็ลืมว่าซั่นบ่ได้ลงจักตั้งหลายงวดแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า
โอ้
ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นจังไดทางบ้านฮ้อนบ่หรือหนาว
อ้าวฮ้อนอยู่
โอ
หนาวอากาศเย็นแต่ตอนเช้านะ
้ โอ้ อากาศเย็นตอนเช้าๆวะติ
ครับครับอืม
เอาเป็นจังไดแนวทางเฮาบ่ลงกันหลายงวดเนาะ
ครับครับมันก็เข้าอยู่ละเนาะสี่ตัวเนาะ
ตั้งแต่โดนๆพุ่นเนาะ
ครับอืม
เซียน
แต่นี่มันหันลงล่างหลายก็บนนู่นนะ
เซียนนาดูนบ่ฮะ
อืม ครับครับ
ดออูนอดูนอะ
ชุดก้อนกับเขากอดคู่กันมาสองสามนะเออศูนย์สามกอดกอดคอกันซ้ำโอ้โหนัว
เออ เออ โอ้กอดข้อกันมาเลยบ่สุดสองสาม
ครับครับกอดคอกัน
โอ้มาบ้านแต่หลายงวดละเฮาก็บ่ได้โทรหากันเนาะ
ครับครับเมื่อก็เกรงใจแล้วย้อนมันย่านเสียอกเสียใจเนาะก็บ่กล้ารบกวนเลยหรอกกวนเธอว่าได้ปล่อยก็เอาบ่ได้ปล่อยก็แล้วไปก็สิละ
เออก็ว่าอยู่นั่นล่ะอันทั้งเสียก็ว่าเสียอยู่นั่นล่ะ
อืม ครับอืม
อาทิตย์จังไดเสียแล้วเฮาก็สิมาให้พี่น้อง เอฟ ซี เสียนำเฮามันก็เพิ่นก็อยากเบิ่งตัวเลขนำเฮาคือเก่าก็ต้องได้ลงคือเก่า
ครับอืมก็เกรงใจก็บ่อยากรบกวนเนาะอืม
ค่ะ
ครับอืม
เอาเฮาลงสี่ตัวไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวเฮาสิฟันตัวใดเฮาจังค่อยบอกกันอีกเที่ยนึงแม่นบ่
ครับสี่ตัวนั่นล่ะ
เอาเด่น
ก่อนศูนย์
เดี๋ยวเดี๋ยวเด่นบนล่าง
ครับอืม
เพิ่นหลายตัวก็จริงพี่น้องเพิ่นมีตัวฟันให้เฮาเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าสี่ตัวนี่ก็น่าเก็บไว้พิจารณาเบิ่งซะก่อน
อืมมันบ่หลุดมันบ่ล่ะ
อ่าเพิ่นมีสี่ตัวก็จริงแต่ว่าเพิ่นสิมีตัวฟันให้เฮาออกมาถอดออกจากสี่ตัวนี่
อืม อืม อืม
เพิ่นสิถอดออกจากสี่ตัวมาให้เฮาเป็นคือตัวเดียวเซียนนาดูนเว้าแล้วเนาะค่ะพี่น้องนะเอ้า
ครับครับ
วางสี่ตัวก่อน
มีศูนย์
ศูนย์
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
ครับ ดึงออกมาเลย
สุ เดี๋ยว ให้ถามก่อนศูนย์หนึ่งสองสามนี่กอดข้อกันมาได้
กอดได้กอดได้
มาบนล่างได้
อืม ครับครับ
หาลางเทียมา
บางที บางทีก็สามตัวเลยก็บางทีมันที่ถ้ามันเกิดเป็นบนน่ะ เออเฮียงไส้ไล่เลย
อืม
ชุดก้อนนั่นน่ะ
โอ
แต่ปีก้อนนั่นน่ะ
้
ปีก้อนเก้าสามศูนย์เนาะกอดคอกันหมดเลย
ค่ะ
เออปีก้อนนั่นน่ะ
กอดข้อกันมาบนกอดข้อกันมาล่างได้
ครับครับได้
อ่าส่วนมากนี่ จะรุดบนบ่ให้ถามก็เด้อ
อ้าวมันหลุดบนงานเดียวนะ ลูกล่างหลายลูกล่างสามหวดแล้ว
อืม
แต่ก่อนอยู่บนหลายก้อนล่าง ชุดนี้หลุดบนมาอยู่ล่างเดี๋ยวนี้
อืม โอ้มันเปลี่ยนบ่เหรอ
เปลี่ยนเปลี่ยน
เพราะว่าอันดาวอังคารมันเปลี่ยนมันงึดพ่อสอมันเปลี่ยนมันเลยเปลี่ยนไปนำบ่เหรอ
มันมัน ครับครับ
ก็สิวางสันก็ได้คุยกันอยู่ดิเลียงเลียงอันสูตรเปลี่ยนนี่มื้อเช้ากับ
อืม
เอฟ ซี ได้คุยกันอยู่ดิ
มันสามหวดได้ไหมเออมันลงล่างตัวไหนวะ
อืม
อืมติดล่างเลยตะกอนบนบนหลายก้อนเลยเดี๋ยวนี้ติดล่างหลายก้อนสามหวดซ้อนเลยนะ
โอ้แสดงว่าสี่ตัวนี่มาล่างสองตัว
อืมสองตัวตัวหนึ่งเมื่อกี้นี่ก็มาหาเมื่อกี้เนี่ย
อืม โอ้กอดข้อกันมากกะมี
เออเมื่อกี้นี่ก็มาหาแล้วเลขล่างอ่ะ
เอา
อืม
ภายในศูนย์หนึ่งสองสามนี่เฮาสิดึงออกมาตัวหนึ่ง
ครับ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 
แม่นบ่ตัวเด่นที่สุดตัวเด่นที่สุดใน
ครับ
ในสูตรของเฮาแม่นบ่
ครับครับอืม
เด่นออกมาได้เอาสิ เด่นออกมา วิ่งเด่นดึงออกมาวิ่งเลยแม่นบ่
ครับ
แม่นเฮาต้องดึงออกมาวิ่งบัดนี้วิ่งบนล่างแม่นบ่
ดึง ครับ บนล่าง
เอาวิ่งบนล่างเด้อบัดเด้อ
พร้อมแล้ววะ
พร้อมแล้ว
ศูนย์
อืมบานนี่พี่น้องเอ้ย
ศูนย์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 เน้นล่างกันบน
ศูนย์ตัวเดียวฟันออกมาแล้ว
อืม เน้นล่างกันบนเด้อ
บนล่างไปโหลดแล้วเลขตัวเดียวนึงเนาะ
อืมอืม
บานนี้ศูนย์นี่เป็นตัวเด่น
ครับครับ
ศูนย์นี่เป็นตัวเด่นถ้าแม่นเล่นถ้าแม่นเล่นกอดข้อกันมากก็คือศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สาม
เออถ้าถ้ามันอยู่ในกับมันอยู่ถ้ามันอยู่ในนั่นน่ะมันมันสิอยู่บ่ทันละวัดน่ะ ส่วนมากมันมันมันเออส่วนมากมันบ่ใครซ่อนเนี่ยล่ะ
ศูนย์
ซ่อนก็สองวัดเนี่ย
เออ
เออมันจะมาตัวเดียว
เมื่อกี้นี่มาตัวเดียวแม่นบ่
ครับมาหาตัวเดียวเมื่อกี้น่ะ
อืม โอ้ศูนย์นี่จับแม่นคักแท้วะ ออกมาแท้ศูนย์นี่คิดว่า
อืมครับ ครับ
เออก็สิวางสันติ เลขล่างนี่เข้าเจ้าให้ศูนย์กับเก้านี่ว่ามัน ห่วยบ่แม่นหน่อยสำนักได้อยู่นี่
อืม
ต้องส้นกันออกมาที่ศูนย์แน่นอนคิดว่าคันสิว่าเซียนว่า
ครับ
เซียนมั่นใจที่ศูนย์ตัวเดียวเนาะเซียนนาดุลเนาะ
ครับครับมั่นใจตัวเดียว
เอาพี่น้องฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อ ของเพิ่นแนวทางของเพิ่นสี่ตัวก็จริงแต่ว่าเพิ่นมีตัวเด่นให้เฮา เด่นมาตัวเดียวหรือหรือวิ่งเลยพี่น้องวิ่งเลยบนล่างศูนย์เม็ดเดียวหรือว่าศูนย์ตัวเดียว
เน้นนะแม่เน้นล่างเน้นล่างกันบนน่ะ
เออบนล่างแล้วเน้นเน้นแล้วนี่เน้นล่างให้แล้วนี่เน้นล่างเอา
อืม เออ
เน้น
อืม
เน้นล่าง อ่า
อืม
ต้องม่านคิดว่า คิดว่า
มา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 ตรงมาเนี่ยมันเลย
เออ คันแม่นปักลักได้นี่แม่นปักเนาะอันนี้เฮาพันปักบ่รู้ว่ามันสิมาหลักสิบหลักหน่วยเนาะ
วัน ครับ ครับครับมันปรับว่าอะไรมันจากมันสิมาหลักเลยก็หลักสิบคุณนั่นล่ะ
อ๋อ
อืมมันเป็นได้สองสถาน
ค่ะค่ะค่ะเอาขอบคุณขอบคุณนะเซียนนาดุลเด้อ
ครับสวัสดีครับ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ครับ
อ่ะ หลายงวดเนาะค่ะพี่น้อง ที่บ่ได้ลงของเซียนนาดุล เพราะว่า เพิ่นกะเบิ่งคลิปแม่ครัวตลอดเพิ่นว่าแม่ครัวเสียใจนำลูกเพิ่นก็เลยบ่กล้าโทรรบกวน เอามื้อนี้ได้โอกาสดีหน้าที่ท่อง อ่ะแม่ครัวว่างพอดี ก็เลยได้คุยกันกับเพิ่นเพิ่นว่าของเพิ่นเด่นมาสี่ตัวก็จริงแต่ว่ามีตัวดึงออกมางวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ว่าเข้าหา เพราะว่าเลขเพิ่นนี่สี่ตัวมาแน่บนล่างบางครั้งก็กอดคอกันมาว่าซั่นเพิ่นว่า เอาพี่น้อง แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้องตัวเลขทุกตัวก็เป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องเด้อ ให้ทุกท่านพิจารณาไว้ก่อนลงทุน อย่าลืมศูนย์เน้นเน้นล่างอย่างเดียวพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ